สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่กันที่ซูริก หลอกเด็กมาได้ สาม คน เดี๋ยวจะไปขับรถเล่นกัน จะไป Lauterbrunnen ที่เคยไป What is Loma? A dolphin. โอ้ตาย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  sorry sorry โอ้
ทำไมทุกคนมีรูปคาปาโดเกีย
เราเหรอ เราเพิ่งไปคาปาโดเกียมา นี่ก็ลูก
และนี่ก็คือเพื่อนร่วมทริปของเรา ดี รอรถกันนะฮะ
เข้าจริงๆเท่าไหร่นะ
ฮะ ค่ารถสองสองพันสี่เองเธอ
บาท
เออสองพันสี่ร้อย ได้มาแล้วเรียบร้อย ไป อยู่ไหนวะสองตัวนั้น
อยู่แมคโดนัลด์
อ้าว อ๋อเหรอ อ้าวนางว่านางขึ้นมาแล้วนะ เทคหาชีแป๊บนึง ได้เวลาตามหารถของเรา คันไหนวะ ปิ๊บปิ๊บ เฮิร์ตตรงไปเว้ย ไหนวะ เอา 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 เอาหนึ่งสี่อะไรวะสี่แปดสี่เก้าอ่ะ คันไหนวะ เอา มันต้องมี อ๋อ อยู่นู่น <laughs> เออ น่ารักอยู่ หาว่านาง อ๋อหนึ่งสองเก้า ไอ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บไป ใคร
เอาคลิปกับนางก็ได้นะ
นี่ยังไม่ถึงเลยนะเนี่ย นี่เพิ่ง <laughs> นี่หลงมาแล้วเนี่ย เออ
เขาเห็นตั้งแต่ต้นน้ำ
นั่นไงลงได้ตรงนั้น โอ้ยเย็น โอ้ย
ปลอมเปลือกมาก นี่ไงลงไปถ่ายมุมนี้ก็ได้ โอ้โห ดูดิ ปลอมปะล่ะ ถ่ายเบอร์นะ ปลอมแล้วคราวนี้ปะคะ
ถึงแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อย Lauterbrunnen ใช่ไหม น่าจะออกเสียงประมาณนี้ ใช้เวลาขับรถประมาณ สอง ชั่วโมง จากซูริก แต่เราใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง <laughs> เพราะว่าแวะตลอดทาง ตุม อันนี้เดินมาไกลจากหมู่บ้านนิดนึง ว่าไม่เคยเดินมานี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่มา จุดเด่นของหมู่บ้านตรงนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเดินกลับไปข้างหลังก็คือมันจะมีน้ำตก ตกมาจากเขาฟูตรงนี้ แล้วก็เป็นหมู่บ้านสวยๆ จิ้มมาจาก ไอ จี แหละ อืม แล้วก็ตามมา สดชื่นมากๆ ข้างหน้าฟ้าบหมุน ตุ้ม คือจุงฟุง เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในยุโรปมั้ง <laughs> เขาบอกมางั้น เดี๋ยวเดินกลับไปเดี๋ยวเอาให้ดูรูปนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิดีโอ สวย ควรค่าแก่การขับรถมา นั่งรถมาน่าจะแพงนั่งรถไฟมา นี่คุณคุณละฟัง ชะนีที่หลอกมาเพื่อมาหาค่ารถ <laughs> ไม่ได้หลอก ดีจะตายสวย นี่อ่ะ
ไม่ได้โดนหลอกระวังแท็กซี่
เฮียแม่สวัสดีครับ โอ้โห อันนี้ก็คือจุดชมวิวของน้ำตกตรงนี้ นี่น้ำสามารถกินได้ อ่ะถือไปกินโชว์ ว่ามันเย็นเวอร์
สวยสวยมาก
โคตรเย็น อร่อย สด เลิศ
<laughs>
เตร จุไม่ใช่จุงฟุง อะไรนะ Lauterbrunnen เออ
Lauterbrunnen.
ไป ตรงนี้เป็นบริเวณหมู่บ้านนะฮะ ก็จะมีร้านอาหาร มีที่พัก มีบาร์ แล้วก็ คนสามารถมาตั้งแคมป์ได้ด้วยที่นี่ สภาพไม่ไหวแล้วชะนี <laughs> อุ้ยคนเยอะแล้ว แนะนำเลยนะครับ ร้านนี้ร้านเบียร์ที่นี่ มีที่จอดรถและ Wi-Fi ฟรี คุ้ม ชีจะนั่งกินกับข้าวนี่ก็อร่อยนะ ไม่แย่ <laughs> ไอ้เหี้ย Yeah, this one.
Yes, yes, this one.
อืมอืม
I have I have only these two. You have luck.
อ่า อ๋อนึกว่าจะให้สองอัน
It's very good. It's from the, the porks
อ่า โอเค
from the Alps. Yes, from the mountains.
up there.
Yes, yes.
อ่าโอ เค
And we have only a, a little time this.
อ่า I'm so lucky นะ so you give me for free.
Yes. No, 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 no.
<laughs> งง โอเค
Frank.
และนี่ก็คือกลางหมู่บ้าน Lauterbrunnen นะครับ เห็นไหมว่ามีน้ำตก อย่างนี้ ก็จะประกอบไปด้วยร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านกาแฟ และก็ครับ แบบนี้ อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้ย น้ำตกไหมน้ำตกอยู่ข้างหลังหูน้ำตกบ้านบัง เฮ้ย อยู่ฮะอ่านั่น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  เออ นี่แหละ Lauterbrunnen ซูริกสวิตเซอร์แลนด์
ทำดีๆนะ
รับจ็อบเสริมเหรอคะ
เดี๋ยวเอาน้ำให้สองขวดครับพี่เติมครบยี่สิบลิตรได้น้ำสองครับได้น้ำสองรอแป๊บนึงครับพี่เช็คกระจกได้ไหมครับเช็คกระจกได้ไหมแป๊บนึงนะพี่พี่เดี๋ยวมามุมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
ครับ ได้ดีมากเลย ได้ได้ได้หลังจากนี้นะ โอเค
ครับพี่
จ๊อบครับ
ผมนะครับรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มด้วยไหมครับพี่ครับ
ดีค่ะ
อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อมาเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทุกอย่างทุกอย่างพูดทุกอย่าง
อย่าลืมน้ำด้วยนะ
อ่าได้ได้ครับพี่